รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
EFM on TV.
คิตตี้แจงรูปนุ่งสั้นเห็นแก้มก้นเป็นชุดกีฬาไม่ตั้งใจโชว์โทนี่เมินคนเม้าท์คบหลินกระแสตกโวคิวงานยังรุม อ้วนโต้แทนตักขาเตียงยังแข็งแรงดีไม่ทะเลาะพี่ใหญ่สสิรับมีปัญหากับนวัดผอ.เวทีมิสแกรนด์เล็งยกเลิกสัญญา พอชโต้หักอกเกรซน้องสาวกิฟต์รับสนิทกันจริงแต่ไม่ใช่แฟน
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับEFMONTVนะคะ แล้วก็แนนลลิตาจึงวัฒนกิจค่ะ
ค่ะและดวรินดาดำรงผลนะคะ ได้เวลามาติดตามข่าวบันเทิงกันแล้วค่ะ1ชั่วโมงเต็มๆต่อจากนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ทราบกันนะคะว่าข่าวบันเทิงข่าวไหนในชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่วกันบ้างค่ะ
ค่ะ ต้องสวัสดีพี่ด้าด้วยนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะน้องแนนค่ะ
ค่ะ Welcome back นะคะ
<laughs> กลับมาแล้วเพิ่งได้เจอแนน
ค่ะ เพิ่งเจอพี่ด้าเหมือนกัน
เอาล่ะวันนี้ค่ะข่าวบันเทิงมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยมะ
ได้เลยค่ะพี่ด้า
ช่วงแรกนะคะคุณผู้ชมเราต้องรวบรวมข่าวบันเทิงแบบ combo set กันก่อนกันแล้วกันนะคะเป็น
ค่ะ
5 ข่าวเลยค่ะ เรามาเปิดความแซ่บกันแบบ combo set กันด้วยข่าวของจ๊ะนงผณีบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะจ๊ะนงผณีคือใคร หรือว่าจ๊ะคันหูนั่นเองค่ะ เจ้าของเสียงหูที่
สุดสยิวไหม
สยิว หนุ่มๆอาจจะชอบอะไรอย่างนี้นะคะ
ขนลุก
แล้วก็โด่งดังไปทั่วประเทศเลยนั่นเองค่ะ ที่ตอนนี้นะเขาเผยภาพเขาเรียกว่าเป็นภาพแซ่บว่อนตามพวกโซเชียลต่างๆเลยนะคะ เป็นภาพร่วมรักของสาวจ๊ะกับหนุ่มคนหนึ่ง ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ทางจ๊ะเองก็ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังนะคะ
ค่ะ
เพื่อเอาผิดกับเว็บไซต์ แล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ
ต่อกันด้วยข่าวของหนุ่มหน้าใสหล่อล่ำกล้ามแน่นเลยนะคะ อย่างเคนภูมิภูมินั่นเองที่ตอนนี้เจ้าตัวเขาเตรียมจะเข้ารับพิธีอุปสมบทค่ะ ซึ่งก็ได้ฤกษ์งามยามดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ไม่วายค่ะ มีคนแอบเมาส์ว่าเคนนั้นรีบบวชเพื่อจะเบียดหรือเปล่านะคะ แถมล่าสุดค่ะมีภาพออกมาว่อนโลกโซเชียลเลยนะคะเป็นภาพเคนเนี่ยถ่ายเซลฟี่สนิทสนมเป็นพิเศษกับบก.หนุ่มนิตยสารชื่อดัง งานนี้จะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า เพราะว่ายิ่งมีข่าวเมาส์มอยหอยโข่งรุนแรงอยู่นะคะว่าเคนเนี่ยเขาชอบไม้ป่าเดียวกันนะคะ ชนิดที่ว่ารัก love ในการรับประทานธัญพืชโดยเฉพาะตระกูลถั่วนั่นเองนะคะ
<laughs> ชอบทานถั่วอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวจะชอบทานถั่วจริงหรือเปล่านะคะ
ได้โปรตีน <laughs> ต่อด้วยข่าวคราวของหนุ่มฮอตวัยทีนอย่างน้องเก้าจิรายุกันบ้างนะคะ ที่มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนสาวนั่นคือมายวิรพรนั่นเองค่ะ แบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นหวานใจตัวจริงได้แล้วหรือยังนะคะ งานนี้เนี่ยจะมีงานเขาเรียกว่า grand opening เปิดตัว แฟนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงวันนี้เก้ามีคำตอบมาให้ด้วยค่ะแถมยังได้ข่าวมานะว่าช่วงนี้เนี่ยงานเยอะรับงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่เว้นวันหยุดราชการเลยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเอาเวลาที่ไหนไปจีบแฟนกันเนี่ย แล้วก็มาอัปเดตเรื่องราวการเรียนของน้องเก้าสักนิดหนึ่งละกันเพราะช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงของการสอบ final แล้วนะคะมีการเตรียมตัวในการสอบยังไงบ้างล่าสุดมีข่าวแว่วมาค่ะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยแอบซุ่มไปทำศัลยกรรมงานนี้เก้าเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะตามมาติดๆเลยนะคะกับหนุ่มอีกคนนึงซึ่งเป็นหนุ่มติสสุดน่ารักลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของราชินีหมอลำอย่างโทนี่รากแก่นนั่นเองค่ะที่ตอนนี้เขากำลังเปิดตัวธุรกิจใหม่แล้วก็ได้ข่าวมาว่าโทนี่เนี่ยนะคะแคะกระปุกทุ่มทุนเองทั้งหมดจะจริงหรือเปล่าแถมมีข่าวมาว่าช่วงนี้งานในวงการบันเทิงของหนุ่มโทนี่เนี่ยดูจะเงียบเหงาเอามากๆนะคะไม่มีทั้งงานจ้างออกอีเวนต์งานโชว์ตัวงานเดินแบบงานออกสื่ออะไรไม่มีทั้งหมดเลยเพราะว่าเปิดตัวคบกับนางแบบสาวขาเรียวผมสีบรอนซ์อย่างหลินกมลพันธ์
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้กระแสตกอย่างรุนแรงก็เดี๋ยวไปถามกันนะคะว่าซีเรียสกับเรื่องนี้ไหมนะคะรวมไปถึงช่วงปีใหม่นี้มี plan ไปไหนหรือยังแล้วก็จะควงแฟนสาวไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้หนุ่มโทนี่เขาตอบกันค่ะ
ค่ะปิดท้ายด้วยข่าวแบบ cover set ของเรานะคะนั่นคือน้องคิตตี้ชิชาอมาตยกุลนะคะสำหรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยเลยสำหรับภาพหลุดการนุ่งสั้นค่ะที่ใส่ไปร่วมงานไตรกีฬากับแฟนหนุ่มนะคะนั่นคือนาวินต้านั่นเองที่งานนี้เนี่ยคิตตี้เนี่ยแอบบ่นแกมเมาส์นะคะว่าประมาณว่าพี่ต้าเนี่ยดื้อแสนดื้อปั่นจักรยานหักโหมแถมเวลาบ่นก็ไม่ค่อยฟังอีกด้วยงานนี้จะบ่นเรื่องอะไรแล้วก็เจ้าตัวมีวิธีการจัดการยังไงบ้างนะคะและปีใหม่นี้ทั้งคู่จะควงกันไปสวีทหวานแหววกันที่ไหนอะไรยังไงวันนี้คิตตี้มีคำตอบด้วยค่ะไปติดตามชมเลยค่ะ
ค่ะ
เขาจะให้คำแนะนำมากกว่าค่ะว่าแบบเพราะว่าพี่ก็จะปรึกษาพี่ต้าตลอดค่ะว่าเนี่ยมีงานอันนี้ติดต่อเข้ามานะเป็นแบบนี้นะแบบดีไหมน่าทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พี่ต้าบอกว่าให้เราปรึกษาผู้กำกับดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
แต่เรียกได้ว่าถ้ามีงานเท่าไหร่ก็ส่งให้พี่ต้าสแกนให้ตลอดเลย
เป็นปรึกษากันค่ะว่าแบบยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าหายจริงหรือเปล่าแต่พี่ต้าบอกว่าดีแล้วค่ะแล้วนี่พี่ต้าก็ปั่นจักรยานกรุงเทพเชียงใหม่อยู่ค่ะโอ้ยอย่าไม่ได้เลยค่ะพี่ต้าไม่ฟังเลยเหมือนเนี่ยยังไม่ทันหายก็ปั่นจักรยานแล้วค่ะมันเป็นชุดกีฬานะคะแล้วมันก็ถูกออกแบบมาเพื่อแบบเหมือนคิดเป็นคนว่ายน้ำเลยค่ะชุดว่ายน้ำทุกคนก็รู้ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็น high cut ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นกางเกงที่ใส่ทับเนี่ยมันก็จะเป็นกางเกงที่เหมือนใส่เพื่อแค่ปิดไม่ให้ชุดว่ายน้ำโป๊มากอะค่ะก็จะต้องระวังขึ้นแล้วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะที่มันมีภาพไม่เหมาะสมแบบนั้นออกไปค่ะถามว่าซีเรียสไหมไม่ได้ซีเรียสที่แบบรู้สึกแบบแย่ขนาดนั้นแต่ว่าก็รู้ว่าแบบเราควรทำยังไงแล้วก็ขอบคุณที่มีการตักเตือนออกมาแล้วก็ให้เราทำแบบที่มันดีขึ้นหลังจากนี้ค่ะปีใหม่คุยกับพี่ต้าว่าคงไม่ไปไหนอะค่ะคงเที่ยวกันอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเป็นร้านเล็กมากครับมีประมาณ3เก้าอี้จริงๆลงทุนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ก็ หลักเท่าไหร่อ่ะ ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านครับปีใหม่ไม่ได้ไปหวานครับก็ตั้งใจว่าจะไปปฏิบัติธรรมครับ ที่พิษณุโลกครับ ก็เป็นของอาจารย์โกเอนก้าซึ่งเขาจะบังคับเลยเป็นคอร์ส10 วันก็ชวนๆกันไปเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ไปมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรที่มาอยู่นอกเหนือตำราที่เราเรียนมาแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมอาจจะเป็นช่วงที่เราถ่ายเยอะครับ ก็ เรื่องกระแสอะไรเราก็ไม่ได้ติดตามว่าเรา ใครพูดว่าอะไรยังไงครับไม่ได้คิดมากนะครับไม่ได้นอยเพราะว่า อย่างผมก็ทำงานอยู่ปกติเราก็รู้สึกว่า งานของเราก็ยังยุ่งเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ก็เจอกันบ้างครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้คุยกันแบบบ่อยเท่าไหร่ครับผมเราก็ไม่ได้แบบ เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราก็ ทำงานเยอะช่วงนี้แล้วก็เรียนเป็นช่วงที่จะต้องสอบแล้วก็ส่งโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะเงี้ยครับมันก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากอะไรเงี้ยครับก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเลยแหละครับใช่เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกผมทำหลายอย่างมากเลยตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ทราบผมเป็นคนเพราะว่าผมเป็นคนดูเรื่องแบบทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นเลยครับแบบเวลาผู้หญิงเขาเจอกันเงี้ยเขาจะทักแบบเฮ้ยเธออ้วนขึ้นนะเธอไปทำนู่นมาหรือเปล่านี่มาผมแบบเฮ้ยดูออกได้ยังไงผมแบบไม่รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างเลยไม่ว่าใครก็ตามนะครับ <laughs> ผมก็มีคุยเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแถมแบบว่าก็เป็นคน อยากที่จะแบบดูไปเรื่อยๆดูแบบว่าศึกษา ไปหลายๆแบบอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่รีบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันที่ 18 มกราครับผม แต่ตอนนี้รายละเอียดอะไรหลักๆเนี่ยขอไว้ก่อนเพราะว่า เป็นช่วงจัดเตรียมงานวุ่นวายจริงๆครับผมก็ท่องฮะก็จะเริ่มท่องแล้วครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน <laughs> กลัวท่องไม่ได้กลัวอายเขาเหมือนกัน <laughs> อันนี้ยังชวนๆไปบ้างครับชวนๆไปบ้างแต่ก็ใครว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับผมพี่โต้งอะ
บกนิตยสารอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อโอ้โห <coughs> ใน IG เขามีทุกคนครับ <laughs> ไม่ต้องห่วง ใน IG เขามีทุกคนฮะไปลองดูได้ฮะ
แต่เราก็ไม่ได้เกรงอะไรเวลาที่เขาขอถ่ายรูปด้วย
โอ้ไม่ได้เกรงเลยครับเจอกันมาตั้งแต่เคนเด็กๆอะฮะ เจอกันมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการก็ว่าได้ครับพี่เขาก็เป็นพี่ที่น่ารักครับคอยดูแล หลายๆอย่างเลยฮะแล้วเขาก็สนิทกันครับไม่เข้าใจผิดหรอกครับผมว่าถ้าใครเห็นรูปก็ต้องไปดู IG พี่เขาแล้วจะเข้าใจครับ
ตอนแรกหนูไม่รู้หรอกมีแฟนคลับส่งมาให้ว่าพี่จ๊ะไปรับเล่นหนังอาเหรออะไรเงี้ย <laughs> หนูบอกไม่เคยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งรูปมาให้หนูก็คลิกเข้าไปดูเขาส่งลิงก์เว็บมาให้หนูด้วยหนูก็คลิกเข้าไปดูแต่ดูไม่ได้เพราะว่าต้องเสียเงินเข้าไปก่อนอะไรเงี้ยแต่มีแฟนคลับบางคนที่เสียเงินเข้าไปแล้วไม่ใช่หนูเลยอะไรเงี้ยค่ะโกรธค่ะโกรธที่ว่า คือหนูไม่เคยเล่นเลยและด้วยภาพหนูแรงและบางคนอาจจะเห็นคลิปอันนี้แต่ไม่ได้คลิกเข้าไปดูอะไรเงี้ยอาจจะเชื่อว่าเป็นหนูจริงๆหนูก็เลยคิดเลยอย่างแรกคิดเลยว่าถ้าเป็นข่าวขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบว่าคนแชร์เยอะๆในโลกโซเชียลก็ถ้าพ่อแม่รู้อะไรเงี้ยพ่อแม่อาจจะเสียใจเพราะว่าสังคมรอบข้างก็อาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็เป็นข้อหาหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยที่แบบทำให้เสียชื่ออะไรเงี้ยครับไม่เคย 100% ค่ะพี่เพราะว่าก่อนที่หนูจะมาร้องเพลงคันหูอะไรเงี้ยนะคะก็แค่เป็นเด็กเด็กบ้านนอกคนนึงอะไรเงี้ยคือเขากล้าที่จะเอารูปหนูไปเพื่อแบบว่าให้แบบมันเสียชื่อจริงๆและภาพหนูแรงมากนะคะคันหูคนก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเป็นจ้าแน่เลยอะไรเงี้ยก็จะเอาเรื่องถึงที่สุดเลย
น่าเห็นใจน้องพี่ด้า
น่าเห็นใจถ้าเจอแบบนี้นะคะ อย่างจ๊ะเองเขาบอกว่าต้องเอาเรื่องถึงที่สุดเลย เพราะว่าเหมือนเอาภาพเข้าไปแล้วบอกว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปของจ๊ะ
ค่ะ ถ้าเป็นพี่ด้าพี่ด้าจะระดับความโกรธรุนแรงขนาดไหนกี่ริกเตอร์คะ
โอ้โหแต่แน่นอนฉันก็ต้องบอกว่าเออคงไม่ใช่
<laughs> ถึงแม้จะใช่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ มันก็ต้องบอกว่าไม่ใช่
<laughs>
ถูกไหมอะไรอย่างงี้คงไม่ทำหรอกเพราะแล้วคงไม่มีใครเอาคลิปฉันไปเพราะค่อนข้างน่ากลัว
ค่ะ อย่าโทษตัวเองอย่างนั้นสิคะพี่ด้าพี่ด้าน่ารักถ้าเป็นหนูเหรอก็คงโกรธเหมือนกันแต่ว่าก็คงปล่อยผ่านเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำจริงๆ
อะแนนกรณีถ้าแนนอะถ้าแนน ไม่แต่พูดถึงนะถ้าเจอคลิปแล้วก็โดนอ้างแอบอ้างว่าเป็นเราเราก็ต้องออกแบบปฏิเสธหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ใช่
ถ้าปล่อยผ่านบางทีมันก็จะแบบ ไม่ได้เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่ายังเป็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ
เอออย่างนี้
แต่ว่าจาเขาก็เข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องถูกต้องก็เป็นเราเราก็ต้องเอาเรื่องถึงที่สุดเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็บางคนบอกว่า
ยังไงคะพี่ดา
ให้ดูเลยว่าไม่ใช่นะคะเปรียบเทียบค่ะ
เออ ไม่แต่เมื่อกี้จาเขาบอกว่า
<laughs> ถ่ายคลิปให้ดูต่างหากเลยว่าเอออันนี้ <laughs>
จริงเหรอคะพี่ <laughs> ไม่
คลิปนั้นไม่ใช่ค่ะคลิปอันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูต่างหาก
เมื่อกี้ที่เด็ดคือจ้าบอกว่าแต่ไอคลิปนั้นเนี่ยต้องเสียตังค์เข้าไปดูเขาก็เลยไม่ดูนะคะ
<laughs> เออเดี๋ยวนี้เขามีการทำมาหากินอะไรแปลกๆเนาะทำ
เป็นพี่ด้าพี่ด้าจะเข้าไปดูไหมว่าเป็นเราหรือเปล่าแต่เราถ้าเรามั่นใจเราก็ไม่เข้าไปดูอยู่แล้วล่ะเนาะ
ไม่เข้าไปดูก็ต้องเสียตังค์อ่ะมันก็เลยไม่อยากเสียตังค์ไงเดี๋ยว
ใช่เรื่องตังค์อ่ะเรื่องใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
เจ้าของคลิป ถูกต้องแล้วค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือ5ข่าวนะคะเด็ดๆที่รวบรวมในวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมามีเรื่องราวของตั๊กบงกชด้วยค่ะที่บ่นน้อยใจผ่านทาง IG นะคะว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นเมียน้อย
หรอ
ยังไงล่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกับ EFM on TV ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็ ผมถือว่าถ้าเราแบบยังกลับไปเป็นเพื่อนกันได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นการเลิกรากันที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยไม่ได้คงไม่ได้เกลียดขี้หน้ากันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคงจบได้ด้วยดีครับคือผมว่าโอเคครับเพราะว่าการที่เราจะเมื่อเลิกสถานะกับคนหนึ่งในการที่แบบเป็นแฟนกันแล้วเราจะมาเหลือเพียงแค่เพื่อนเนี่ยมันก็ยังดีกว่าเพราะว่าเรายังอย่างน้อยเราไม่ได้แบบตัดรอนความรู้สึกของใครต่อใครอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเพื่อนกันก็ยังแบบทำสิ่งดีๆต่อกันได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าเราความเป็นเพื่อนเนี่ยมันเป็นได้กับทุกคนเพราะฉะนั้นผมถือว่ามันก็โอเคครับก็ได้
รู้หรือไม่ Did you know?
พอส ศรัณย์ ศิริลักษณ์ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง 1. 3 ครั้ง 2. 4 ครั้ง
EFM on TV.